ลงด้านล่างนะครับอันนี้ของทั้งหมดนะ ผมเพิ่งเปิดเลยนะครับขออนุญาตเอาลังลงด้านล่าง มากันทีละชิ้นเลย อ่ะดาบเบรฟครับ1ชิ้น โอเคครับถูกต้องครับ เข็มขัดเรนเกล1ชิ้นถูกครับ เป็น2ครับคาถาเรนเกล3ชิ้นครับ ที่เก็บการ์ดเรนเกลครับถูกต้องครับ อันนี้สายเรนเกล อันนี้เข็มขัดของ การิน ครับผมไว้ในเฟรมไม่หมดนะ เยอะมากครับ แต่ว่า แล้ว ไกอาเมมโมรี่ล่ะ ผมสั่งไกอาเมมโมรี่ไปเดี๋ยวสักครู่นะ ผมเช็คดูให้ละเอียดก่อน อ้าว หรือว่ามันอยู่ แพ็คไหนเหรอ โอเคครับได้ของแถมมาเป็นรีไวท์นะฮะ น่าจะของแถมนะ โอเคเดี๋ยวผม ตอนนี้ผมยังไม่เห็นไกอาเมมโมรี่นะ เผื่อเขาแพ็คมากับตัวไหนหรือเปล่า สักครู่นะผมลองเช็คดูให้แน่ใจก่อน อ้าวผมยังไม่เจอไกอาเมมโมรี่นะ เดี๋ยว ลองแกะ อ่ะเดี๋ยวผมแกะออกมาก่อนเลยอ่ะอันนี้การ์ดเบรกนะ อ่ะเดี๋ยว แกะดาบเบรกก่อน อันนี้ของแถมนะครับไม่เกี่ยวนะ ตอนนี้ผมเห็นอยู่4ชิ้นนะครับผมสั่งไป6นะมันมี ไกอาเมมโมรี่ด้วย เดี๋ยวลองแกะดูครับเผื่ออยู่กับตรงไหน ไปไวๆเลย โอเคนี่ดาบเบรฟครับ เอาใส่ไงนี่ไง ครับผมไปไวๆนะครับ เวฟครับ นี่เป็นเกล โอ้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เราใช้มีดนะ ครับผมอันนี้เป็นเกลครับ ตาของคาริส ตอนนี้ผมไม่เจอเมมเลยนะครับยังไม่ได้เจอเมม นี่คาถาของ เรนเกลครับ นี่เข็มขัดเรนเกล โอ้โอ้ sorry ครับ ตอนนี้ยังไม่เจอไกอาเมมโมรี่นะฮะ ครับอันนี้สายอีกเส้นหนึ่ง ไกอาเมมโมรี่ไปไหนครับไม่เจอเลย นี่การ์ด หรือว่าเขาลืมใส่ให้ผมอ่ะ โอเคนี่การ์ด เมมผมไม่ได้มานะครับ ชัดแล้วเมมไม่ได้มา เดี๋ยวต้องทักไปที่ร้านครับ โอเคเมมไม่ได้มาครับ โอเค ตอนนี้ครบหมดทุกอย่างครับแต่ขาดเมม2ชิ้น1 2 3 4 5 6 7อีก2ชิ้นเมม นี่ผมไม่เห็นเมมเลยฮะ โอเค เมมไม่มีฮะ ไม่เจอเมมเลย โอ้ เมมไม่มีครับ เดี๋ยวลองแกะกล่องการเรนดูก่อนเผื่อมีเมมอยู่ด้านในแต่ผมว่าน่าจะไม่มีนะทางร้านน่าจะลืมใส่มาแหละ ผมเดานะ โอเค เดี๋ยวผมขอเอาชิ้นอื่นลงจากลังก่อนก็แล้วกันเพื่อมันแกะง่ายแกะสะดวกนะ อุ้ยขอไป ชนเลยเมื่อกี้ ดาบเบฟหลบไปข้างๆก่อนก็แล้วกัน เปิดฝั่งนี้แล้วกัน โอเค เปิดแล้วแหละ โอเคเมมไม่มีครับ แบบนี้ต้องบอกทางร้านอีกแล้วเมมไม่มีนะครับ โอเค ของไม่ครบครับ เดี๋ยวต้องบอกทางร้านหน่อย ทางร้านน่าจะลืมใส่มาไม่ครบ โอเคเอาจบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมต้อง ทักไปถามที่ร้านก่อน